สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ คนวันนี้มีเกณฑ์พระแม่จ๋าปีนี้ ประทานพรที่ขอไปหน่อยนะ โดยหมอดวงดีพาโชค คนวันใดนะมีเกณฑ์พระแม่จ๋าปีนี้ ประทานพรที่ขอไปหน่อยนะ 3 พระแม่พลังแรงแห่งปี 2568 คนเกิดวันพฤหัสบดี นานๆถึงจะขอทีขอพระแม่โปรดเมตตาลูกทีขอให้สิ่งที่ตั้งจิตอธิษฐานสำเร็จ โดยฉับพลันทันใจทีเถิด คนเกิดวันอังคาร เรื่องง่ายไม่เคยได้ส่วนใหญ่เจอแต่เรื่องยากเหนื่อย จนไม่ไหวแล้ววอนพระแม่เห็นใจประทานพรสิ่งที่ขอให้สำเร็จด้วยเถิด คนเกิดวันเสาร์ อยากเป็นลูกรักพระแม่บ้างช่วยเปิดทางให้ลูกหน่อยขอความเฮงความปังจงบังเกิด 3 พระแม่พลังแรงแห่งปี 2568 พระแม่ลักษมีเสริมในเรื่องของการงาน ความรักความสัมพันธ์คนเมตตาอุปถัมภ์ พระแม่ธนีเสริมในเรื่องของการงานการค้าความสำเร็จในเรื่องของการทำมาหากิน เจ้าแม่ทับทิมเสริมเรื่องของสุขภาพ ร่างกายการงานความก้าวหน้าในธุรกิจ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ